จ่าสิบตำรวจท่านหนึ่งนะฮะก็พาแฟนสาวเนี่ยไปเที่ยวที่สถานบันเทิงนะครับปรากฏว่าระหว่างที่อยู่ในสถานบันเทิงเนี่ย มีผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่โต๊ะข้างๆเนี่ยเหมือนจะเข้ามาจีบแฟนของตำรวจ
ค่ะ
นะฮะประมาณว่ามาขอไลน์นะครับแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยเขามากับแฟนเขาเขาก็ไม่ให้นะฮะ
อืม
ทีนี้ ไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ย หลังจากที่ร้านเลิกแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับว่ายังจะมาตามเทียวไล้เทียวขื่ออยู่ ก็เลยทำให้ฝ่ายของจ่าสิบตำรวจเนี่ยที่เป็นแฟนของผู้หญิงเนี่ยก็เกิดอาการไม่พอใจฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ย มีเรื่องกันนะครับ นี่นะฮะ แต่ปรากฏว่า พอมีเรื่องกันแล้วเนี่ยนะฮะ คนที่ต้องมารับกระสุนแทนเนี่ยกลับเป็นเพื่อนที่มากับผู้ชายคนดังกล่าว ชื่อว่านายสมหมายเนี่ยเป็นช่างตัดผมฮะพยายามจะเข้าไปห้ามปรามเพื่อนแต่ว่าโดนฝ่ายตำรวจเนี่ยชักปืนยิงฮะ ภาพกล้องวงจรปิดนะจับภาพ ที่ร้านแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลห้วยแถลงอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้มี จ่าสิบตำรวจพิสุทธิ์ซึ่งเป็นตำรวจอยู่สังกัดสภ.พิมายเดินเข้ามาในร้านพร้อมกับแฟนสาวนะฮะ ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีขาวเนี่ยนะครับแล้วก็มีเพื่อนด้วยนะมีเพื่อนๆด้วย หลังจากที่มานั่ง ที่โต๊ะ ภายในร้านได้สักพักหนึ่งก็มีกลุ่มของคนเจ็บก็คือนายสมหมายรังปัญญาอายุ 26 ปีซึ่งมีอาชีพเป็นช่างตัดผมเนี่ยเดินเข้ามานั่งโต๊ะใกล้ๆกัน แต่จู่ๆภายหลังจากที่มีการดื่มสังสรรค์กันแล้วก็มีการทะเลาะกันอยู่ที่หน้าร้านปมเหตุเกิดจากเพื่อนของนายสมหมายเนี่ยได้ไปจีบหญิงสาวที่เป็นแฟนของจ่าสิบตำรวจพิสุทธิ์แต่ถูกฝ่ายหญิงปฏิเสธจนสร้างความไม่พอใจ เพื่อนของนายสมหมายจึงเปิดฉากชกต่อยกับจ่าสิบตำรวจพิสุทธิ์ก่อน จากนั้นนายสมหมายจึงเข้าไปห้ามแต่กลับถูกจ่าสิบตำรวจพิสุทธิ์ชักปืนออกมายิงหนึ่งนัด กระสุนถูกนายสมหมายจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่บริเวณต้นขาซ้ายนะครับ เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ร้านที่เกิดเหตุนะครับ เจ้าของร้านชื่อนายภาคภูมิได้เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องตัวเองก็ได้สอบถามกับแฟนสาวของจ่าสิบตำรวจพิสุทธิ์ทราบว่ามีเพื่อนในกลุ่มของนายสมหมายเนี่ยคนเจ็บเนี่ยนะได้เข้าไปขอไลน์ผู้หญิง คาดว่าคงจะเป็นเหตุทำให้จ่าสิบตำรวจพิสุทธิ์ไม่พอใจแต่ก็ได้มีการขอโทษปรับความเข้าใจกันแล้วที่หน้าร้านแต่หลังจากนั้นจ่าสิบตำรวจพิสุทธิ์พาแฟนสาวขึ้นรถปรากฏเพื่อนของนายสมหมายคนเจ็บที่เป็นคนเข้าไปขอไลน์ ไม่รู้เกิดอะไรไม่พอใจเนี่ยวิ่งเข้าไปต่อยตำรวจก่อน มันก็เลยเกิดเหตุชุลมุนเกิดขึ้นเดี๋ยวลองฟังเจ้าของร้านหน่อย
อันนั้นคือแฟนเขา
ใช่ครับแล้ววิ่งมาต่อยกลุ่มผู้ที่ถูกยิง ไปขอไลน์ไปขอเบอร์ของเมีย ของผู้ที่ยิงครับ
อืม
แล้วเขาทีนี้เขาก็ น่าจะเกิดการต่อว่ากัน แล้วเขากำลังจะเดินขึ้นรถ แล้วก็น่าจะมีคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มผู้ถูกยิงน่าจะเกิดอาการไม่พอใจก็เลยได้ ไปหลบอยู่หลังรถแล้วก็วิ่งไปต่อยเขา คนที่ไปต่อยใช่ไหมครับเป็นน่าจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มครับ
ใช่ครับใช่ครับ อ๋อแต่ก็คือไม่ใช่คนที่ถูกยิง
ครับ ไม่ใช่คนที่ถูกยิง
ขณะที่นางสาวสิริวรรณพรไทยสงฆ์อายุ 24 ปี ซึ่งเป็นเมียของนายสมหมายคนเจ็บที่โดนยิง บอกว่าเธอเองก็ไม่ทราบว่าสามีออกมาเที่ยวกับเพื่อนที่ร้านนี้ มาทราบหลังจากที่สามีโดนยิงแล้ว เนื่องจากเพื่อนของสามีขี่รถจักรยานยนต์มาหาเธอที่บ้าน แล้วก็บอกให้ไปโรงพยาบาล ยอมรับว่าตกใจนะที่ผ่านมาสามีก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใครมาก่อนนะครับ นี่นะครับ คือมาทราบทีหลังนะฮะจากเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันบอกว่าเนี่ยได้มีปัญหาทะเลาะชกต่อยกับกลุ่ม ของตำรวจที่อยู่ในร้านเนี่ยสามีเธอเข้าไปห้ามและจับแยกสองฝ่ายแยกออกจากกัน จากนั้นสามีก็ได้วิ่งออกมาที่หน้าร้านแต่ก็ถูกตำรวจที่ก่อเหตุใช้ปืนเนี่ยวิ่งไล่ตามมายิง หลังเหตุชุลมุนสามีก็วิ่งหนีตัวรอดไปหลบอยู่ในป่าอ้อยข้างร้าน หลังเหตุสงบจึงเดินออกมาจากป่าอ้อยแล้วก็บอกกับเพื่อนว่าโดนยิงให้พาส่งโรงพยาบาลนะฮะ หลังจากนั้นเธอได้ไปสอบถามตำรวจว่าเหตุแบบนี้แจ้งความได้หรือไม่ ทางตำรวจบอกว่าไม่ต้องไปแจ้งความก็ได้เพราะเป็นเรื่องของตำรวจเดี๋ยวตำรวจจะจัดการเอง เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คือวันที่ 8 กุมภาพันธ์เธอกับแม่ได้เดินทางไปที่สภ.ห้วยแถลงเพื่อขอแจ้งความดำเนินคดีกับจ่าสิบตำรวจที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงสามีเธอ ซึ่งเป็นตำรวจสังกัดของสภ.พิมายแต่ทางตำรวจกลับบอกว่าไม่ต้องแจ้งความก็ได้รอมาทั้งคืนแล้ว
ไม่ต้องไปแจ้งความก็ได้ค่ะ ว่า เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของตำรวจตำรวจเขาจะจัดการเองค่ะ
และให้ใบบันทึกประจำวันมา หลังจากนั้น
แล้วทีนี้พอเช้ามาแม่ก็เลยไปที่โรงพัก
3 ชั่วโมงเธอได้เข้ามาติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้เจอกับตำรวจนายหนึ่งที่อ้างว่าเป็นรองสารวัตร
เพื่อที่จะไป แจ้งความแล้วตำรวจก็บอกว่า
บอกกับเธอบอกว่าพวกคุณไปทำเขาก่อนเขาก็ยิงสิ
ไม่ต้องแจ้งความก็ได้เพราะเขารอทั้งคืนแล้วแล้วเขาก็ให้ใบบันทึกประจำวันมา
มันมีหลักฐานเนี่ยกล้อง วงจรปิดเนี่ยชัดเจนนะฮะ
ค่ะ แล้ว
นางสาวสิริวัลภรรยาคนเจ็บบอกว่าขอดูกล้องหน่อยแต่ทางตำรวจไม่ให้ดู
พอมีตำรวจอีกคนนึงนัดที่คนที่
แล้วก็จะยัดเยียดเอาความผิดให้กับสามีเธอ เธอก็เลยเกรงว่าเนี่ยคดีนี้จะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ตอนนี้เราห่วงในเรื่องของคดียังไงบ้างครับ
ก็ห่วงค่ะว่าทำไมในลงบันทึกประจำวันไม่ได้บอกว่ายิงถูกยิงค่ะ แต่ลงเป็นว่าได้รับบาดเจ็บเฉยๆกลัวมันจะมีผลกับไปรับรองแพทย์หรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ก็คือเราก็กลัวว่าคดีจะไม่ได้รับความเป็นธรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงทางผู้บังคับบัญชาหรือว่าหน่วยงานของตำรวจให้ออกมาตรวจสอบยังไงบ้าง
ก็อยากให้ออกมาตรวจสอบอะค่ะเหมือนแบบโยนความผิดให้แต่ฝั่งนี้เลย
อืม
ค่ะเหมือน
ถ้าหากว่าคนก่อเหตุเป็นตำรวจจริงอันนี้เรามองว่ามันเกินกว่าเหตุไหมทำเกินกว่าเหตุไหม
ทำเกินกว่าเหตุค่ะค่ะ
แต่เราก็ยืนยันว่าคนที่ทะเลาะกันก็คือไม่ใช่แฟนเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องไปแจ้งความก็ได้ค่ะ
นี่นะครับ ผู้สื่อข่าวประจำที่จังหวัดนครราชสีมานะครับก็บอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปติดตามความคืบหน้าเรื่องของคดี
ว่า
กับทางตำรวจสภ.ห้วยแถลงก็คือพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ค่ะ
แล้วก็ กับทางสถานีตำรวจภูธรพิมายซึ่งเป็นโรงพักที่จ่าสิบตำรวจพิสุทธิ์ ทำงานอยู่สังกัดอยู่
ค่ะ
ว่าทั้งสองโรงพักเนี่ยจะดำเนินการกับคดีนี้อย่างไร
อืม
แต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยตัวของคนที่โดนยิงไม่ได้เป็นคนที่ไปขอไลน์แฟนตำรวจนะแต่เป็นเพื่อนนะฮะเพื่อนที่ไปขอไลน์ก็เพื่อนเนี่ยเป็นต้นเรื่อง
อืม
ค่ะ
นะแต่ว่าพอมีเรื่องปุ๊บ คนที่โดนยิงเหมือนจะเข้าไปห้ามไง
อืม
โดนยิงเข้าไปเนี่ยนะฮะ